สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาหาใส่เบ็ดนะครับ โอ้ไปลงคลิปนานเลยนะครับผม เพิ่งว่างนะครับก็เฮ็ดงานนะครับผมวันนี้ก็เลิกงานมาแล้วนะครับก็เลยว่า มาหาปักเบ็ดเบิ่งนะครับผมแก้มือนะครับ หลังจากที่ปล่อยปลาคลิปที่แล้วนะครับผมปลาช่อนไซโลนะครับนี่ก็อยู่หมายเก่านะครับผม หนองอยู่บ้านนะครับเพราะว่าน้ากับ น้ำบ่มีเลยนะครับผมเลยมาหาหลอดใส่น้ำหนองเบิ่งนะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปแซวนะครับผมค่ำแล้วนะครับ ฝนกระสิตกนะครับผมพายุเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเขาจะเจอไซโลบ่นะครับ ไปเดี๋ยวผมเตรียมของเตรียมยังหาไส้ก่อนนะครับผม เพราะว่ากระสิ เบ็ดเอามากับ20ไปใส่ว่าจาก20 30หลังนะครับผม ไปเดี๋ยวเตรียมของก่อนนะครับผมเดี๋ยวลงไปใส่เบ็ดกันเลยครับผมหลังแรกครับผม เป็นแบบนี้นะครับ หลังแรกครับผม ไปใส่หลังต่อไปครับ หลังที่สองครับ ขออภัยนะครับผมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ฝ่าวหลายจนลืมนะครับผม โอ้ดินกับแก่นๆดอกดินก็ได้ เสียบบ่ค่อยเข้า พันนอนนะครับผม นี่ครับผม จิ้งหรีด ไป หมายงามอยู่นะครับผมเดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆฟังพี่นะครับแล้วก็ ไปฟังพี่นะครับผมใส่รถหลุดจุปุ่นนะครับคลิปที่แล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวผมรีบใส่ก่อนนะครับ มาแล้วครับฝนนะครับผม อ่ะครับผมฟังนี้ครับก็ ใส่ไปแล้วนะครับอาจจะประมาณ10กว่าหลังนะครับผม ไปเดี๋ยวเดินยามกลับไปก่อนนะครับไปใส่ฟังหนุนไปอีกนะครับผม อันนี้ครับ ใส่ตอนนี้ไปพุ่น ครับ เปิดมาหาใส่ปลาไหลนะครับผม ไปเดี๋ยวเราดูกลับไปก่อนนะครับ อ่ะนะครับโอ้ห่อนแห้งนะครับผม ตอนนี้ก็ใส่ไปแล้วนะครับผม25หลังนะครับก็ว่าใส่แค่ซ้ำนี้นะครับผม25หลังนะครับ ไป เดี๋ยวรอยามอีกจัก รอบ2รอบนะครับผมเดี๋ยวค่อยสิเข้าบ้านนะครับแล้วค่อยสิออกมายามมาอีกรอบนึงนะครับผม ไปเดี๋ยวผมเดินกลับหายามไปเรื่อยๆก่อนนะครับยามกลับนะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นครับผมถ้าเกิดมีอาการในสิท้ายให้เบิ่งนะครับผม ไปเดี๋ยวเดินกลับก่อนนะครับ อ่ะไปครับผมเดี๋ยวเราไปยามรอบแรกกันเลยนะครับ ลุ้นกันนะครับผมว่าสิมีแต้มบ่นะครับตอนนี้ก็6 โมงประมาณ6:30นะครับ ไปเดี๋ยวไปยามมันก่อนนะครับผมว่าสิมีแต้มบ่นะครับผม ไปครับผม หลังแรกโอ้ มีห้อยกินอยู่นะครับ ตีเงี้ยซื่อๆนะครับผม เดี๋ยวไปหนีไม่ได้ <laughs> นิ่งนะครับผม อ่ะแต่ผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ นี่น่าจะเป็นปลาหน่อยนะครับผม ไปครับผม รุ่นหลังต่อไปนะครับ โอ้ยนกนะครับผม หาตอดกินไปเลยนะครับลูกนกนะครับผม อย่า อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับผมลูกนกกำลังงางหาเลี้ยมกินเลยนะครับ <laughs> มีปลาดันออกไปผม อ่ะนะครับผมเดี๋ยวผม เปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ นกหาตอดกินไปเลยนะครับผม โอ้ผมมันไม่ยังครับมีอาการนะครับผม มีอาการปลาดึงอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนอยู่ป่ะ นะครับการกูลงไปเลยนะครับผม มีป่ะครับ โอ้มีครับมีอยู่ ตัวสวยป่ะตัวสวยป่ะ โอ้ตัวงามอยู่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับโอ้ตัวสวยครับผม นี่ เตรียมแหลกเข้ามาแล้วครับผมตัวซ้ำดามมีดเลยนะครับผม ฮะ เตรียมแหลกเข้ามาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอปลดก่อนนะครับ ปลดก่อนนะครับผม ตัวงามดีอยู่นะครับ ตัวสวยครับผม ปลดหนักเลย ตัวแรกครับผม มาแล้วครับแต้มแรกเขานะครับผม ใส่ถุงมาเถอะ ไป ใส่เงี้ยยามหลังต่อไปนะครับนี่ก็เป็น หลังสุดท้ายของฝั่งนี้นะครับผม มาเบิ่งกันนะครับ โอ้ มีห้อยกินอยู่นะครับผมอาจจะเป็นปลาหน่อยนะครับ ไปจะเปลี่ยนเหยื่อก่อนผมเนาะไปยามอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับผม เปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ นะครับ วันนี้สองหลังสุดท้ายนะครับผม เดินมาก็มีห้อย กินอยู่นะครับแต่ว่าบ่ถือนะครับผมน่าจะเป็นปลาหน่อยนะครับ แล้วรุ่นหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายโอ้นิ่งอยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวผมมาผม กลับไปหากินเขาก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยมายามไหมนะครับ ไปเจอกัน ตอนแรกนะครับผมกับว่าสียามจาก รอบนึงนะครับผม ไปเจอกันตอน ค่ำเลยนะครับผม กินข้าวแล้วค่อยออกมาใหม่นะครับ นะครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับ เมื่อคืนกับฝนตกนะครับผมก็เลยว่าไม่ได้ออกมายามนะครับ ตอนนี้ก็ ตี 5กว่าสิ 6 โมงแล้วนะครับผม ไปนะครับเป็นรุ่นนะครับผมว่าเขาสิมีแต้มบ่นะครับ ก็ ไม่ค่อยมั่นใจปานใดนะครับผมในยักตัว2ตัวก็ยังดีนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้มาเปลี่ยนเหยื่อเลยนะครับ แล้วก็บางตอนแรงๆก็ นกนะครับผมหากินนะครับ หากินเหยื่อหล่อนเบิดนะครับผมหมู่บ้านนี้นะครับ หมู่บ้านนี้เขาก็ได้แต้มหนึ่งอยู่นะครับผมตัวงามๆนะครับผมเดี๋ยวเขาไปลุ้นเช้านี้นะครับปลา สิมีแต้มกันบ่นะครับผมได้ยัก2แต้มก็ยังดีนะครับผมแต้ม2แต้มก็ยังดีนะครับ ไปเดี๋ยวเขาไปลุ้นกันนะครับผมเดี๋ยว ยามไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับผม ไปนะครับไปลุ้นพร้อมกันนะครับผม เริ่มจากหลังนี้เลยครับผม หลังแรกโอ้บักหอยกินนะครับ นิ่งนะครับผม ลุ้นหลังต่อไป โอ้กบ เนี่ยครับ โอ้หลังนี้ น้ำขึ้นนะครับ นิ่งครับผม กบหลายนะครับกบหน่อยนะครับผม เดี๋ยวจะมาหาไส้ปลาไหลดูนะครับโอ้นี่กระหล่อนนะครับ โอ้เนี่ยครับนกนะครับน่าหากินนะครับผมนะครับนกเลี้ยงเต็มเลยครับ นะครับนั่นนะ <coughs> พยายามไปก่อน โอ้ผมมันปลาถึงนะครับผม เสียงดินนะครับ ทางนี้กับว่ามีตัวนะครับผม เสียงดินนะครับผมตอนหาแล้วนี่ครับโอ้โอ้ แม่นปะแม่นปะอุ้ยแม่นครับผม แม่นแม่นเนี่ยครับ กลมเลยครับกลมเลยคุณครับนู่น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  กลมแล้วกลมแล้ว นะครับดินครับดิ้นดิ้น โอ้ว่าไงปันไดครับผมนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมปลดก่อนนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับผม ขออภัยมุมกล้องนะครับไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับผม มุมว่าสิเห็นบ่นะครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับผม โอ้โอ้ โอ้ หายยังล่ะ เดี๋ยวครับผม แต้มแรกเข้ามาแล้ว ตัวงามๆเลยครับ นี่ครับผม ตัวงามๆเลยครับผมแต้มแรกของเราเสาร์นี้นะครับผม ไป ปลดก่อนนะครับผมลุ้นหลังต่อไปนะครับ แต้มแรกของเรามาแล้ว ตัวงามๆครับผม รุ่นนี้นี่หลายคักนะครับผมอยู่หนองนะครับ แต้มแรก แต้มแรกมาแล้วไปครับผมเดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปนะครับ ไปครับผม ไปรุ่นหลังต่อไปครับ หลังนี้ เงี้ยหล่อนนะครับผม หลังนี้เป็นว่านี่เป็นตะกี้เป็นตะกินครับหลังนี้ ครับไม้มันได้ครับไม้งามครับผม ไป หลังต่อไป หลังต่อไป โอ้ มีตัวห้อยเหมือนปลาหน่อยมันตอด อย่างนี้ก็ มันมีตัวนะครับผมเนี่ยครับ หนาใส่ปลาไหลคักนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมาหาใส่ปลาไหลไปอย่างที่ใส่ เบ็ดโฟมนะครับผม เกี่ยวเงี้ย จมมานะครับ วันนี้ก็วันนี้ได้เยอะนี่นะครับผม วันนี้พอกินนะครับ นี่ก็มามีอาการ อีก3หลังนะครับผม นี่เป็นยังไง โอ้ย นิ่งนะครับ หลังนี้มีห้อยดึงอยู่นะครับผม ขนาดสิบอยู่นะครับ มีห้อยดึงอยู่นะครับผม เอ๋อมีแต้มนะครับผม แต่ว่าตุ้ยแล้วนะครับ ไปเบิ่งกันนะครับผม มีแต้มอยู่นะครับอันนี้นะครับผมนะครับคันกุ้งไปอยู่ แต่ว่าตุยแล้วครับผมนี่ครับโอ้ ถือกินนะครับผมเอาไปเลยนะครับ มันจะถึงแต่เมื่อวานนี้นะครับผม ไปเราไปหาเบื้องหลังสุดท้ายนะครับผม ไปครับ รุ่นหลังสุดท้ายนะครับผม มีแต้มบ่ หลังสุดท้ายโอ้ นิ่งนะครับผม ไปฝั่งนี้ได้แต้มหนึ่งนะครับเดี๋ยว รุ่นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมอีกประมาณ10 กว่าหลังนะครับ เราจะได้แต้มเพิ่มบ่นะครับผม ไปครับผม เดี๋ยวพยายามอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่าทีนี้แต้มบ่นะครับเลี้ยวไปนี่มีแต่คัน สีกระดาษเกเรอยู่นะครับผมไม่มีอย่างเลยนะครับ ไปหารุ่นไปน้ำกันครับผมว่าได้อีกจากแต้มก็ยังดีนะครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม นี่ครับหลังแรก หลอนนะผม หลังต่อไป มีแต่คันสีกระดาษเกเรมันมีคัน งอคันหยังเลยครับผม อยู่เก้าเว้ย บ่มีดงมีดิน นี่ก็นิ่งค้นใส่หลายนะครับ มันเป็นแนวใหม่นะครับผม ก็จะได้ยินเสียง นิ่ง นี่ผมใช้นอนใหม่นะครับ เสียบกดไว้แล้วโอ้ไม่ได้บะหอยกินนะครับผม นี่ครับผมมียัง โอ้เหี้ยหลอนบดต้องใช้นกกินนะครับหมู่บ้านนี้นะครับ เนี่ยมันแหลนนี่นะครับเนี่ยครับ นกนะครับผม เบิ่งครับหลอนเบิดนะครับผมเบิ่ง บ่ไหวนะครับผมนกมันหลายนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแล่นน้ำดากกันนะครับ นี่ก็โอ้บ่มีหยัง ยังได้เพิ่มอีกจากแต้มมายังดีเด้ แต่ว่าเสียงปลาตีนะครับตุบตับตุบตับอยู่ <laughs> นี่ก็ไม่มีอะไร ไปอีกสองหลัง สุดท้ายครับผม มีอีกจักแต้มบ่ ของหลังสุดท้าย ก่อนนั่นนะครับนกนะครับผมนะครับ บินออกไปแล้ว หลังสุดท้ายนะครับผม โอ้ยหนึ่งคือเก้า หลังสุดท้าย ว่ามีหยังเกิดขึ้น นะครับผมเดี๋ยวผมเก็บก้อนนะครับ นะครับสรุปผลงานกับ2แต้มนะครับผมรวมเมื่อวานนี้นะครับผมเพราะว่ายามเมื่อคืนบ่ได้มายามนะครับเนี่ยน่าจะหล่นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับผม เพราะว่านกมันแล่นหากินนะครับผม ไปแล้วคลิปหน้าว่าสิมาลอง ว่าสิเอาหัวใจไก่นะครับผมมาใส่เบิ้งนะครับเพื่อได้ปลาไหลนะครับผม แต่ว่าขออยากเดี๋ยวเฮ็ดเบ็ดมัดเบ็ดก่อนนะครับผมแล้วก็ว่าวันหยุดนี้นะครับว่าสิไป หาปักเบ็ดนำไหนานะครับผม บ่รู้ว่าสิว่างบ่ได้ออกไปตกปลาบ่นะครับถ้าเกิดบ่ได้ไปก็วันศุกร์นะครับผมยามมื้อแลงนะครับน่าจะได้ไปนะครับผม ไปหาใส่เบ็ดนะครับ ท่านก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้นำแน่นะครับผม เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ